เฮ้คุณผู้ชมครับผมมีหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้คุณได้ดูจงมองเอาไว้แล้วอย่ากระพริบตา 3 2 1นี่ไง ตกใจอะดิตกใจเด็กหน่อยกว่าแมงมุม
เน่หยุดเดี๋ยวนี้นายมาตลอด
<gasps> ไม่นะเสียงจากสวรรค์
แกน่ะเป็นคนที่ไม่กลัวบาปกรรมแกล้งคนอื่นไปทั่วฉันจะขอสาปให้แกจองจำอยู่ในร่างแมงมุมมากถึง500 ปี
สาบท่านเนี่ยน่าจะสาบส่งผมบอกเลยบนโลกใบนี้ไม่มีเวทมนต์ นะ นี่มันแย่มากผมไม่สมควรที่จะถูกลงโทษด้วยวิธีการแบบนี้แต่รู้อะไรไหมคุณผู้ชมเราต้องมองนะครับช่วงที่เราวิกฤตครับผมให้กลายเป็นประโยชน์ถึงแม้ว่าวิวัฒนาการของเราจะต่ำลงเปลี่ยนจากคนกลายเป็นแมงมุมแต่เราก็มีความสามารถในแบบแมงมุมเหมือนกันเราสามารถที่จะ roleplay เป็นสไปเดอร์แมนได้ปล่อยใยก็ได้ปีนกำแพงก็ได้แดกคนอื่นยังได้เลยรอช้าอยู่ใยในวันนี้เราเล่นเกมที่มีชื่อว่า Obby แต่กูนั้นเป็นแมงมุมไหนใครบอกว่าแมงมุมไม่มีประโยชน์ Look at me now ตัวฉันจะเป็นแมงมุมที่มีประโยชน์ให้ได้และนี่คืออะไร Game Pass Shop Save 33% ถ้าเกิดคุณซื้อแพ็กเกจนี้คุณจะได้หมดนี่เลยน่าสนใจแต่เก็บเอาไว้ก่อน Gaming Time แมงมุม Time เฮ้ยสุดยอดแป๊บหนึ่งนะเราปล่อยใยยังไง กดคลิกหรือเปล่าคลิกโอ้ว้าว ว้าวโอ้เจ๋ง เฮ้ยเจ๋งว่ะเอาละให้เรานั้นเดินไปข้างหน้านะครับในระหว่างที่เรากดสวิงครับผม เพื่อเป็นการที่เรานั้นจะได้โมเมนตัมมากยิ่งขึ้นฮึบ yes โอ้พระเจ้ากูนี่สไปเดอร์แมนชัดๆแม่มันหล่อเท่จริงเลย อยากจะรู้ว่า obby นั้นมันสูงแค่ไหนกันเชียววะ แล้วนั่นคืออะไร ใยแบบ RGB Click one to attach to cobweb เดี๋ยว เราต้องกด คลิก What the เอ้ย มันคืออะไรอ่ะอ๋อเวลาเรากดคลิกนะครับตัวเราจะเกาะ อยู่ตรงใยเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้เฮ้ roleplay เป็นแมงมุมนี่เพื่อนกูเองแมงมุมเดสปาซิโตในตำนานนะครับผมจำได้ว่าผมนั้นเคยเล่นมุกแมงมุมเดสปาซิโตแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยสุดท้ายกูติดลิขสิทธิ์และเงินจากคลิปนั้นกูไม่ได้อีกเลย แล้วผมต้องไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะนั่นแมลงทองคำ ผมจะกินแมลงทองคำได้ยังไงวะ ค่อยๆแบบ ไต่ไปอย่างงี้เหรอกูกลัวตก กระโดด yes แมลงทองคำโอ้โหกินแล้ว Amazing มาก กินแล้วกูได้อะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาใหม่ หวังว่าคงจะไปถึง จัดไป ฮึบเวียงตัว ว้าวเพียวเกมมิ่งแป๊บนึงถ้ำนี้คืออะไร เฮ้ย นี่ไงแมลงทองคำ <laughs> แมงมุมดอร่า คุณผู้ชมผมเห็นแมงมุมดอร่าว่ะ โอ้พระเจ้าช่วย เอาละเราต้องสวิงไปตรงไหนนะดอร่าโว้วดอร่านำเราไปแล้ว โอ้โห2ต่อเรียบร้อยดอร่าว้าวนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ดอร่า เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เป็นไง หล่อเท่ เฮ้ย นั่นมันคนนี่นะอยากแดก เฮ้ย วัด โอ้ safe zone หรอ เฮ้ย มีที่อาบน้ำด้วยโคตรเจ๋ง รอก่อนดอร่า ฮึบ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห professional gaming ให้ไปทางนู้น ฮึบ สวย แหมมันเก่งนะเนี่ยขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ pro player gaming time ฮึบ gaming what a skill เฮ้ย ไปตรงไหนต่อแย่ละ กดโอเค no เกือบไป ฮึบ no pro gaming what a skill real skill guys look at this โอ้ยแม่งมันช้ามันช้ามันช้า โอเคได้อยู่ เกือบตายโหงไปแล้วไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลงตรงนี้แล้วก็ห้อยโหนตรงนี้ไปฮึบ หนึ่งฮึบสองฮึบสามฮึบโอเค เจ๋งว่ะเกมแม่งอย่างดีอะเกมอย่างดี checkpoint 3อะเนี่ยฮึบโอ้โหโคตรเทพโคตรอันตราย กระโดดเกาะตรงนู้นได้ไหมไม่ได้ว่ะ เอ้าตาย เอาใหม่แหม่ไอเราก็ไม่รู้ไอเรานึกว่ามันกระโดดไปได้ จริง ๆเขาให้เราขึ้นมาตรงนี้ แม่งมองไม่ถี่ถ้วนเลยกูฮึบเรียบร้อย เออ กูอะราชาแมงมุมในอนาคต ดูไว้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ Scary Part Ahead จุดเสียวอยู่ข้างหน้าจุดน่ากลัวเหรอวะ ไม่จริงไอ้ขี้โม้เนี่ยขอให้โชคดีนะ Don't look down เฮ้ย โอ้โห น่ากลัวจริงว่ะ มันสูงมาก เขาให้เรานั้นมาตรงนี้ โอ้ my god โอเค จุดเสียว no oh no เอาใหม่อีกรอบปึ๊บฮึบฮึบ no stop แม่งห้อยตรงเต็ก no no please please อย่าพึ่ง โอเค โอเค เกือบไปแล้ว ว้าว100 เมตรแล้ว well done Spider Town โอ้ ถูกทิ้งร้างเอาไว้แล้วมีแมลงอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับผมไม่ไปเอาหรอก เพราะว่ากินแมลงแล้วกูไม่เห็นว่ามันจะได้อะไรเลยเกมนี้มีทั้งหมดกี่ stage วะเนี่ยแต่เป็นเกมที่ดีมากนะ ดีมากคุณผู้ชม เขาทำทุกอย่างออกมาได้แบบ smooth มากๆผมชอบมาก I love it ฮึบ โอเคสวิงไปตรงนู้น3 2 1ฮึบ โอ้ my god เกือบไป โอ้อันนี้ผมว่ายากละ คือเราต้องสวิงจากตรงนี้แล้วก็ไปเกาะเว้ย ไหวไหมวะฮึบ yes โคตรเทพเลยว่ะคชา อะไรจะเทพได้ขนาดนี้อึบ checkpoint เรียบร้อย อะไรเนี่ยพิซซ่า at 5,000 เมตร Really Really guys
Pizza time.
ไม่จริงขี้โม้นะครับผมไม่มีทางเชื่อคุณหรอก parkour skill What a skill โหเมื่อไหร่จะถึง 500 วะนั่นน่ะ เฮ้ย Oh god ทำอะไรวะเนี่ยมึงมึนอะไรเนี่ยคชา ให้ตายเถอะ ขึ้นมาเอ้ย มือติด กระโดดตรงนี้แล้วไปไหนต่อ ไม่รู้ ไปตามทางฮึบ no oh my god โอเค เอาใหม่ฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โอ้ โอเค คือตะกี้มันไม่เห็นทางไงเราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนอะ ตรงนี้มีสวิงเยอะเสียเหลือเกิน ไปไม่ถึงอีก หรือว่าบางทีเราต้องหย่อนตัวไป ด้านล่างเห็นป่ะ ฮึบหย่อนโอ้ my god เกือบไปแล้ว เฮ้ยพิซซ่าปาร์ตี้ทางนี้ จริงเหรอ นายไม่โม้เราใช่ไหม ตรงนี้เหรอวะ ไม่เห็นจะมีเลย คุณผู้ชมครับกูโดนเกรียน ไหนวะพิซซ่าปาร์ตี้ ปึ๊บ นี่ไง200 เมตรแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้ จริงดิ ไม่หลอกกันนะโห โอ้ ไม่เอามากูเงยนะ กูท้อเลย กูท้อเลย This is about pad oh jeez dude เฮ้ยสุดยอดเลย เป็นที่เด้งดึงนะครับ ฮึบ เฮ้ยมันทางไหนวะคือกูต้องแบบ MLG no scope ไปทางนู้นเหรอวะ เริ่มงงละ วัดใจ สุดยอด ฮึบ มันไม่น่าจะมี checkpoint ให้เรานะครับตรงแถวนี้ ถ้าเกิดตกลงไปปุ๊บนี่น่าจะเริ่มหนึ่งใหม่หมดเลย แล้วกูน่าจะกรี๊ดโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวนี่อะไรเนี่ยคนเล่นกีตาร์เอา ยังดีที่มี checkpoint ให้กับเราโอ้โหตรงนี้เปลี่ยน mood ใหม่เลยสวยมาก Bouncy Pad โอ้ yes โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวมันไปทางไหนนะตรงนี้เหรอโอเค เดี๋ยวถ้าผมกระโดดไปตรงนี้เราจะต้องโหนไปตรงไหนโหนไปตรงนี้แล้วกระโดดเกาะตรงนู้นจัดไป ฮึบ ฮึบกระโดดเกาะ nice nice MVP ว่ะ นี่อะไรเนี่ยมีกบด้วยเหรอ <coughs> มันแลบลิ้นอย่างนั้นน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ากบ แกคิดจะทำอะไรโนห้ามแดกกู กระโดดเกาะ แล้วคราวนี้ล่ะไปไหนต่อ ชิบหายละกูกระโดดเกาะแต่กูไม่รู้กูไปไหนต่อ ด้านล่างนี่เหรอไม่ใช่ ข้างบนตรงนี้เหวี่ยงไปตรงนู้นมั้ง โอเค สวยงาม เนี่ยแหละคนตายเดี๋ยวนะตรงแถวนี้ไม่มี spawn point ให้พี่หน่อยเหรอ ไม่มีเลย นะครับ คือแบบขอมี spawn point เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ ถ้าเรากระโดดมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ spawn point อาจจะอยู่ด้านบนตรงนี้400 เมตร oh my god เริ่มกันเลย กูอะโคตรโหดจัดไปแล้วยังไงต่ออันนี้กระโดดดึงขึ้นไปข้างบนดึง แล้วมันดึงไปไหนเนี่ยเฮ้ยดึงไปไหนแป๊บนึงนะมันดึงไปตรงบันไดโอเค กูว่าอยู่แม่งมันดึงไปไหนโหคุณผู้ชมจะ500แล้ววะ เขาให้เราไปทางไหนนะโอเคสวิง สวิงโอ้ my god อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสวิงไปทางนู้น ฮึบสวิงสวยงามสวิงสวยงาม ใกล้ละพิซซ่าปาร์ตี้ เฮ้ย checkpoint checkpoint ฮึบ ฮึบ โอ้โหโคตรเก่งอ่ะคชาดูดิ first try เก่งเกินไปแล้วเนี่ยมัน500แล้วนะ พิซซ่าปาร์ตี้ผมอยู่ไหน มันต้องอยู่แถวนี้ no Frog invasion พิซซ่าปาร์ตี้ move อะไรอ่ะ คือ เกิดการโจมตีของเจ้าพวกกบนะครับ ทำให้พิซซ่าปาร์ตี้โดนย้าย no what do you mean คุณผู้ชมครับกูโดนเกลียนเอ้ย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  โอ้โห หยุดเลยเจ้าพวกกบ แกทำให้งานปาร์ตี้พิซซ่าโดนยกเลิกฉันจะฆ่าแก โอ้ my god ยังมีอีกเยอะเลยผมไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดอยู่กี่ map นะครับ โอเคพิซซ่าปาร์ตี้อยู่ทางนี้ละใกล้ๆละใกล้ๆละกูขอให้มันจริงไม่เอานะไม่ขี้โม้นะเว้ย หยุดขี้โม้ ฮึบสวิง ฮึบฮึบสวิง ฮึบ no เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้ my god แล้วโอ้กดก็ไม่ได้ กด ฮึบรอก่อน กดโอ้พระเจ้ากูเกือบดับ Yes นี่หรือเปล่าพิซซ่าปาร์ตี้ เอ้าอะไรอะ บักพิซซ่าเฮ้ยหมดเลย เหลือเพียงแต่ฮาวายเอียนพวกแก ทำแบบนี้ได้ยังไง อย่าบอกว่ามันหมดเลยคุณผู้ชม ถ้าเรามาตรงนี้คือมันยังมีทางไปต่อไหมอะผมไม่รู้อะอันนี้คือเคลียร์แล้วใช่ป่ะ ผมว่าเราน่าจะเคลียร์แล้วอะอันนี้น่าจะเป็นแบบกิจกรรมย่อยๆของเขาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือการวิ่งแบบจับเวลา ซึ่งผมจะยังไม่เล่นนะครับ เจ็บปวดที่สุดเลยแบบนี้ไม่ไหวต้องย้อนกลับไปที่ด่านแรกและผมจะทำการซื้อ game pass แล้วก็ไล่แดกคนอื่นคุณผู้ชมครับนี่ซื้อแบบ399 <laughs> อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ถ้าผมกด on ตรงนี้ให้หมดคือผมจะสามารถไต่ที่ไหนก็ได้ไหนลองไต่ เอ้าไต่ดีวะ เฮ้ยนี่ไงมันไต่ได้คุณผู้ชม เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม โอ้โคตรขี้โกงอ่ะ โอ้โหโคตรขี้โกง แล้วคือจะแบบ เป็นสไปเดอร์แมนตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดผมซื้อ game pass อันนี้นะครับผมน่าจะแบบ ผ่านอย่างรวดเร็วภายในประมาณ 2-3 นาที เฮ้ยผมสามารถกินเจ้าหมอนี่ได้ไม่ เจ้าหมอนี่เขามาไกลเกินไปละถ้าเกิดผมกินเขาเข้าไปผมจะรู้สึกแย่กับชีวิตนะครับ กินเลยนะครับกินเลยมองหน้าทำหอกกันแล้วกูเสีย399 Robux มากูสมควรที่จะต้องได้ทำสิ่งนี้ไม่ต้องเฮ้ย มันมีแบบการป้องกันด้วยว่ะกินได้เพียงแค่1ครั้ง ทำไมอะอะไรคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงอยากกินเราอย่างนั้นหรออ๋อกินเราไม่ได้หรอก คาเมนไล่แดก <laughs> เจอฉันไล่กินณสปอนอะไรเพื่อนนายอยากจะลองกินเราดูอย่างนั้นเหรอลองกินดูก็ได้นะไม่เอาไม่เอาพอละคุณผู้ชมครับพอละ แกล้งพอหอมปากหอมคอนะครับโอ้แมงมุมซอมบี้น่าอร่อยแป๊บนึงขอแกเป็นตัวสุดท้ายเถอะนะเร็วๆอิง <laughs> เอ้ยเจอกูเข้าไปอะไรอะไรอยากกินเราเหรอเพื่อนลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์มานี่ โอเคพอแล้วปรบมือให้ เกมสนุกมากลองไปเล่นดู